บุญ แสงแห่งปัญญา ในหมู่บ้านเล็กๆ กลางทุ่งนาเขียวขจี มีเด็กชายคนหนึ่งชื่อบุญ อาศัยอยู่กับแม่ชื่อแม่อรุณ ทุกวันบุญจะช่วยแม่ทำงานเล็กๆ น้อยๆ อย่างขยันขันแข็ง บุญชอบมองหนังสือเก่าๆ ที่แม่เก็บไว้ เขาใฝ่ฝันอยากไปโรงเรียน อยากอ่านหนังสือ ออกเขียนได้เหมือนเด็กคนอื่นๆ แม่รู้ว่าลูกอยากเรียนหนังสือสูงๆ นะบุญ แม่อรุณพูดด้วยน้ำเสียงอ่อนโยน แต่การเรียนในเมืองต้องใช้เงินมาก เราคงไม่มีพอ วันหนึ่ง บุญได้ยินชาวบ้านพูดคุยกันถึงเรื่องการบวชเรียนที่วัด เด็กชายหลายคนได้ไปเรียนหนังสือจบสูงๆ โดยไม่ต้องเสียค่าใช้จ่าย บุญรีบวิ่งกลับบ้านไปเล่าเรื่องนี้ให้แม่ฟัง แม่ครับ ผมอยากไปบวชเรียนที่วัดครับ แม่อรุณมองลูกชายด้วยความรักปนความกังวล แม่อรุณรู้ว่านี่คือหนทางเดียวที่จะทำให้บุญได้เรียนหนังสือตามที่ฝันไว้ แม้จะใจหาย แต่เธอก็ตัดสินใจสนับสนุนลูกชาย วันที่บุญต้องจากบ้านไปวัด แม่อรุณกอดลูกชายแน่น น้ำตาไหลอาบแก้ม ตั้งใจเรียนนะลูก แม่จะรอวันที่ลูกกลับมา ที่วัดสามเณรบุญตั้งใจศึกษาเล่าเรียนอย่างขยันขันแข็ง เขาค้นพบความสุขในการอ่านเขียน และเรียนรู้สิ่งใหม่ๆ ทุกวัน เวลาผ่านไปหลายปี สามเณรบุญเติบโตขึ้น ความรู้ของเขาก็เพิ่มพูนขึ้นเรื่อยๆ เขามักจะคิดถึงแม่อยู่เสมอ ในที่สุดสามเณรบุญก็สำเร็จการศึกษาตามที่ตั้งใจไว้ เขากลับมายังบ้านเกิดพร้อมความรู้เต็มเปี่ยม และพร้อมที่จะช่วยเหลือแม่และพัฒนาหมู่บ้านของเขา